โอเคครับกราบสวัสดีแฟนๆ One Piece Bounty Rush ทุกคนด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนะนำ sup ตัวละครของธาตุสีน้ำเงินนะก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่ใช่ไหมครับว่าธาตุสีน้ำเงินเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่อง sup ตัวละครอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวเล่นเนี่ยไม่มีเลยนะครับถ้ามีจริงๆเนี่ยก็มีแค่คิดรอนี่แหละที่จะพอเป็นตัวแบกเป็นหน้าเป็นตาให้กับธาตุสีน้ำเงินแต่ว่าใครที่เป็น main สีน้ำเงินเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะผมถึงตัวเล่นเราจะมีน้อยเนี่ยแต่ว่า sup เราเนี่ยค่อนข้างที่จะทำง่ายแล้วก็โหดเอาเรื่องอยู่มาดู tier list ของ sup สีน้ำเงินที่ผมจัดเอาไว้นะหลักๆแล้วเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือลูฟี่นะครับแน่นอนครับผมลูฟี่เด่นเรื่อง sup อยู่แล้วเป็น sup เป็นเหรียญโหดมากๆอยู่ tier สูงๆแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะสำหรับลูฟี่เนาะไล่มาตั้งแต่3ดาวยัน EX เลยนะครับแล้วก็มีบากี้ไอตัวเนี้ยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะหลายคนชอบมองข้ามนะจริงๆแล้ว tag ไอหมอนี่เนี่ยเยอะนะเยอะกว่าลูฟี่อีกนะครับแต่ว่าบาง tag มันก็ไม่ได้ใช้นะไม่จำเป็นก็ลงมาอยู่ tier SS ก็พอแล้วแล้วก็ไอตัวนี้นะผมเด็กเคนตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทำ7 tag ของธาตุสีน้ำเงินนะครับมีประโยชน์มากๆแล้วก็ทำง่ายด้วยส่วนจินเบโบอาแฮนค็อกคูมะอะไรพวกนี้เนี่ยเอาไว้ทำ tag 7เทพโจรสลัดโดยปกติเนี่ยถ้าธาตุสีเขียวแล้วก็ธาตุสีแดงเนี่ยจะทำ tag 7เทพโจรสลัดจำเป็นต้องพึ่งการผสมสีนะแต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยไม่ต้องนะครับผมขอแค่ใช้ตัวละครสีน้ำเงินอย่างเดียวเนี่ยก็ทำได้ละแล้วก็มีตัวละครบางตัวเนี่ยคือจะปั้นก็ได้หรือไม่ปั้นก็ได้เนี่ยแล้วแต่อย่างเช่นคิดด้วยความที่มันทำยากเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ปั้นเท่าไหร่เนาะไม่ต้องทำก็ได้นะครับสำหรับคิดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยธาตุสีน้ำเงินสิ่งที่เขาเด่นจริงๆเนี่ยก็คือ sup โซออนนะครับเป็น sup โซออนที่ทำได้โคตรง่ายเลยนะไม่เหมือนสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับที่ค่อนข้างที่จะทำยากแต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยทำง่ายแล้วก็เป็นตัวสีดาวทั้งนั้นเลยนะ DX Deck น้องชอปเปอร์อะไรแบบเนี้ยคือทำง่ายจริงแล้วก็ tag โซออนเนี่ยมันมี tag โลกใหม่ด้วยนะครับก็คือน้องอุนติแล้วก็น้องยามาโตะนะจริงๆแล้วเนี่ย2ตัวเนี้ยไม่ต้องปั้นก็ได้นะขอแค่มีพวกชอปเปอร์ DX Deck เปรูอะไรอย่างเงี้ยน้องอุนติแล้วก็น้องยามาโตะเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีส่วนตัว3ดาวก็มีฮอคินนะครับมี tag รุ่นที่ชั่วร้ายด้วยอันนี้ก็จำเป็น tag เยอะนะฮอคินแล้วก็ซันจิอาราบัตต้าโหบอกเลยว่าอย่ามองข้ามนะครับนี่คือตัวจำเป็นมากๆนะผมของ sup สีน้ำเงินเนาะแล้วก็มีคุโรโอบินะผมเอาไว้ทำ7 tag ของธาตุสีน้ำเงินก็มีประมาณนี้เลยนะครับถ้าทำ boost 3ได้ทั้งหมดเนี่ยบอกเลยว่าครอบคลุมของ sup สีน้ำเงินนะสามารถโยกได้แบบสบายๆเลยนะไฮบริดสุดๆนะครับสำหรับ sup สีน้ำเงินเนาะส่วนยุคนี้เนี่ยควรจัด sup ให้กับสีน้ำเงินยังไงนะ sup เนี่ยควรเป็นประมาณนี้นะครับก็คือ tag ที่ควรมีเลยนะก็คือ tag โซออนแล้วก็โลกใหม่นะครับเพราะว่ายุคนี้เนี่ยนิกะเกลื่อนเซิร์ฟมากๆถ้าเราเล่นคิดรอแล้วเรามี2 tag นี้บอกเลยว่านิกะเนี่ยเป็นเรื่อง easy มากๆนะครับ tag โลกใหม่ช่วยเราเรื่องอะไรก็คือตีนิกะแรงขึ้น 15% แล้วก็แท็กโซออนความเสียหายจากธาตุสีเขียวลดลง 15% จากที่เราจะแพ้ตัวละครพวกธาตุสีเขียวเนี่ยมันจะกลับกลายให้เราเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับผมมันก็คือแบบไม่แพ้หนักขนาดนั้นน่ะคือเราแบบสวนนิกะได้สวนธาตุสีเขียวได้นะครับ combo กับแท็กโลกใหม่ด้วยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่านิกะก็นิกะเถอะแต่ด้วยความพิเศษของธาตุสีน้ำเงินครับเท่านี้ยังว่ามันดีแล้วใช่ปะมาดูตรงนี้นะครับถ้าเราทำซับโซออนพวกนี้ไว้อย่างที่ผมบอกเนี่ยเราสามารถโยกซับได้เลยนะคำว่าโยกซับคืออะไรก็คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้ก็คือเอาไว้สู้กับพวกธาตุสีเขียวใช่ปะแต่ว่ามาดูตรงนี้นะแค่เราใส่3ตัวละครนี้เข้ามาครับ1 2 3เมื่อกี้เอาไว้สู้กับสีเขียวใช่ปะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเน้นรับ damage แบบหนักๆเหมาะกับใครที่เป็นแบบ main สายโล่ของธาตุสีน้ำเงินเนี่ยใช้แบบนี้ก็ได้เลยครับเห็นปะแท็กแกนไลน์นะ เน้นแบบว่ารับ damage นะครับจากธาตุเดียวกัน defender อะไรแบบเนี้ยเน้นถึกเน้นทนนะแต่ถ้าบางคนบอกว่าพี่ผมไม่อยากแบบรับตีนอย่างเดียวผมอยากสวนบ้างอยากมีสวนบ้างก็เปลี่ยนแค่นี้ครับเปลี่ยนแค่2ตัวเปลี่ยนฮอคินเข้ามาแล้วก็แฟรงกี้จากแท็กแกนไลน์ก็จะมีแท็กโลกใหม่เข้ามาละเอาไว้สวนพวกธาตุสีเขียวแบบเนี้ย15%เลยนะครับแล้วก็ความพิเศษของธาตุสีน้ำเงินเนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือ7แท็กของธาตุสีน้ำเงินเนี่ยสามารถจัดได้2รูปแบบแบบแรกเนี่ยก็คือแบบมีตัวละคร3ดาวนะครับแล้วก็แบบที่2เนี่ยแบบไม่มีตัวละคร3ดาวนะถ้าถามผมแบบไหนดีกว่ากันผมก็ต้องตอบว่าแบบที่2ครับก็อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับว่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะสำหรับตัวละคร3ดาวเพราะว่ามันจะทำให้ค่าเปอร์เซ็นต์ซับของเราเนี่ยมันน้อยนะแต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่ก็ใช้ไปก่อนนะครับตัวละคร3ดาวแต่ถ้าเราถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าตัวละคร4ดาวเรา boost ตันแล้วเนี่ยก็ค่อยเอามาเปลี่ยนกับตัว3ดาวก็ได้นะแล้วก็อีกอย่างนะผมที่ผมบอกไปใช่ไหมครับว่าแท็ก7เทพโจรสลัดอะเวลาสีเขียวแล้วก็สีแดงเวลาจะทำแท็ก7เทพต้องพึ่งการผสมสีแต่ว่าด้วยความพิเศษแล้วก็ความโหดของสีน้ำเงินเนี่ยคือเขาไม่ต้องพึ่งครับเอาแค่ธาตุสีน้ำเงินอย่างเดียวเลยนะคือมีเยอะกว่าธาตุสีอื่นเขานะไอ้สีน้ำเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงเอาเรื่องอยู่จากตัวละครที่เราแบบกากๆไม่เก่งเนี่ยขอแค่มีซับดีๆอย่างสีน้ำเงินเนี่ยบอกเลยว่าตัวละครของเราเนี่ยก็เก่งผิดหูผิดตาได้เลยเนาะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงประมาณเท่านี้แล้วกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันใหม่ See you again goodbye ครับ